แพทนี้ buff เยอะมาก Galio ก็ได้ buff ด้วยความเสียหายของ Q เพิ่มขึ้น อ้าว
Do I get to crush that?
โดนดัก
No. Get your guard up.
Solo queue เล่นลูเดนดีกว่าเน้น Q แรงๆไปเลย เออ โดนแก๊งกันรัวๆเฮ้ยเทียบจะลมอ่ะ ไม่มีแฟดนี่
People vanish.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเทียบไปแล้ว
Ones take their places.
เอ้าไพ่แดงเฉยอหย่างวะ นึกว่าจะไพ่ทอง
Oh, mages. I love the way they
ป่าอยู่ล่างตายแน่นอน ไหวปะเนี่ยไม่น่ารอดวะเลยล่างหรอ5 ตัวแล้วอะ โหแบนอย่างแรง
Excuse me, but which king are we on?
มาดิ เฮ้ย
Like a
แปด ฟิว หืม
They say I'm made of petricite.
ไม่มีอันเตี ย
I say I'm
นี่ไงมันจะได้หลังป้อม
of bone.
อีก18 วิ
You try moving 300 tons.
<coughs> โดนเวทบูหมดแล้วมั้ง นั่นไงเรียบร้อยหมดละ6 วิ เทียบก็มา เอาดิ เอ้า
I know. It's completely unfair. I didn't ask.
สวย ก็ยังจะเตะอยู่เนาะ โอ้โหไพ่แดงอีกละ ไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ <laughs> เทียบแม่งเป็นอะไรกับไพ่แดงวะเนี่ย ชาดาวแบน
People live such tall
ไหวหรือเปล่า
lives.
อุ้ยโคตรแรง มามามา
Hold it, partner.
เฮ้ย สวย
Time for some fresh water.
ไปลมล่างแป๊บเดียว
The best defense is a good magic-absorbing colossus.
มันต้องรูเดนไว้ถึงจะแรง
Step right up.
ครึ่งหลอดโอ้โหเป็นไงแช่พายุนานๆมันเอามังกรอยู่แล้วเนี่ย
I love walking. It sounds like thunder.
มาได้ไหมมาได้ไหมฮัลโหลโอ้โห ไม่ทันวะเอาดิซินได้ปะ
Fight now! I am not going back on the pedestal.
โอ้โหทีเอฟ
Freedom Punch!
เอ้ยดิซินมันจะมาเอานี่นี่หว่า ลงดิ โอ้โหลงอย่างนี้
To battle! Gotcha!
โอ้ยไม่ตายแล้วนะ เฮ้ย ดู something
At last, a change of scenery.
เฮ้ยเข้าไปแล้วโอ้โหคอมโบ <laughs>
Going somewhere.
โอ้ยถังหนูยิงฟรีไม่เอาควิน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 ได้ได้ควินต้องเอา
That's better. Better find out!
ตูมตูม อือหือ
One is 50 Galio years.
เอามันเอามัน
Don't die yet.
ไม่ตันนะ
Let me.
คอมโบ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  แปดไป เออ
Place. What lies beyond this land?
อุ้ย โทษโทษลืมมันตีทันปะวะ
Holy
โอ้ย อะไรอ่ะ <laughs> เกือบตาย
Wake up! Sleep is
เอ้ยจะตายแล้ว
cry.
<laughs> ไม่ตาย แม่งไม่มีใครตายเลย
Everyone, whoa! I didn't know I had a tail. Uppercut!
นีลาคนเดียวเลยนี่หว่า ตาย อุ้ยได้คิวแล้ว ลง อุ้ย triple kill เหรอหนูฟรี เปิดเลยเมียนเตะ อุ้ยหนูแฟด โอ้ my god มีลาเข้าไป pentakill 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 penta penta เอาเดียวดิ
Magic around
เอานี่ลาตายเฉย <laughs> กะจะให้ penta เรียบร้อยนี่ไง pentakill
I love Demacia. It's the only place I've been.
ไปเลย combo ไม่ต้องกลัวมี ulti แบบ 1v5 ไปเลยนะเออ ดูดิเข้าไปยังไม่ทันไรอ่ะแม่งก็ตายแล้วจะให้ ulti ทันได้ไงวะนะ โอเค TF โอเคควินเนี่ยแหละควิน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  บุ้มโอ้โหเหี้ย คือแบบ แค่ ulti ลงมามันก็จะตายแล้วอะ
Splat.
อ้าว
Who wants to get protected?
หนูมันจะมายิงแล้ว
Take the first swing.
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
Let's move. I've got people to inspire.
assist นี่มันอะไรกัน <laughs> assist 22
Going to sleep means saying goodbye.
Solo queue
I love walking. It sounds like thunder.
เคนสิ่งไปยังวะเนี่ยโอ้โห มันเวทขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยยอเด็กหลุดเปล่าวะ <laughs>
The guy that made me
แม่งจะได้เฉย
pretty good, right?
Behold the horrors of the Isles. What's one more grave? The ruins of these isles rise to
ตูม ไอ้นี่มันก็ดันอย่างเดียวนะ
Take what you will.
ต้องไปช่วยบนมันเนี่ย
Let me.
I shall perform.
ไม่ต้องหรอกมั้ง <gasps> What was that Camille what was that โอ้โห
Honor.
What <laughs> คามิวเอาเพลย์จัดประเด็นก็คือรักแม่งเดินมาโล่ให้แบบงงๆอะ timing โคตรเป๊ะ
I've seen much. Not sure I understand it, but
เอาบูไปทำไม
it happened. Not alone.
ใคร teleport อะ ลุยลุยลุย
The best defense.
ผมตายวะเออ ลุมมัน
I haven't been in
เอาต่อได้
Oh, I might as well like this.
It's you they see.
เฮ้ยไม่มีใครตายวะเป็นไปได้ เจอลูกกระจอกยอริกสโลไป
I am not going
สวยบอลลอนดี ดูเหมือนจะเลือดเยอะนะจริงๆแค่เลือด70อะ <laughs> โลตันอุ้ย นี่ไงล่ะ go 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 นั่นแหละคอมโบ ต่ำ สวย เอ้า แย่ละ อ๋อ no สโล
What should I break next?
โอ้โหไปไปเถอะ
It fouls upon touch.
Step right up. Boom!
เฮ้ย combo combo ขังมันไว้ <laughs> โคตรเกรียนเลย โอ้โหเคน มีสิ่งทันด้วย ตอดมันตอดมัน มันกำลังมาแล้วมันกำลังมาแล้ว
Don't have long. Let's fight.
Do I get to crush that? Oh, please say
อุ้ยเดี๋ยวน็อกเทิร์นขโมยบาลอน โอ้ my god GG.